ท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ Stevelove Beem นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสกายวอลนะครับ โอ้ไม่ได้ มีคนเล่นชื่อผมแล้วนะครับ โอ้โอเค ทำเพชร เออแหลกแหลกนะครับแหลกแหลก โอ้ยโอเค ได้แล้ว นะครับ จะมาเล่นสกายวอลนะครับ เราจะยังไม่เข้า ด่านนะครับ ไหลไปตามน้ำ ไปเริ่ม ผมจะเปิดเผยสกินนะครับ อ่ะโอเค นี่นะครับ ของผมแหลกนะครับ อ่ะโอเค เกือบตก เขาว่า ถือว่าผมจะไม่ค่อยได้แคทเกมอัพลงนะครับ แต่ขอให้ทุกคนเขาว่าใครดูคลิปนี้แล้วนะครับ ขอให้ กดซับด้วยนะครับ ผมขอร้อง อ้า ไอ้นั่นมาเสกนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะเข้าไปในด่านนะครับ อ่ะโอเคดันเข้าไม่ได้ อ้ายังไม่ได้กระโดดเลยนะครับ โอ้โห หมดสิทธิ์ เจ้า อ่า ผิดช่อง ผิดช่อง ขอไปอาบลาวาก่อนนะครับ นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ อ่ะโอเค ผมก็ ตอนนั้นผมก็แคทได้ร้อยกว่าแล้วนะครับ ตั้งสองครั้งเลยนะครับเตะล้างเครื่องสองครั้งเลยนะครับ ก็เลยได้มาแคทใหม่ ตอนนั้นแคทได้สองร้อยกว่าคลิปนะครับ เออ นี่นะครับ ของผมแหลกเฉยๆนะครับ อ่า อีกแล้วแหลก นะครับ ผมก็ จะขึ้นต้นไม้นะครับ อ่า โอเค ถ้าใครติดตามคลิปผม โหลดนี่ด้วยนะครับ ปั๊บ ถือระเบิด ปั๊บ ไม่ต้องถือระเบิดแล้วมั้ง เฮ้ย ลืมอ่ะ โอ้ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนะครับ เราเล่นสกายวอลแป๊บ เล่นเซิร์ฟนี้กันนะครับ ไม่รู้ โอ้ย ผมมาแล้วนะครับ พอเมื่อกี้มีคนเอา เมื่อกี้มีคนเอาอะไรวะ เอาชื่อผมไปเล่นนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ อ่ะโอเค นี่นะครับ ก็จะได้อย่างนี้ โอ้แหลกๆ เราจะไม่กระโดดลงไปนะครับ แต่ตรงนี้เพราะว่า อ่ะโอเค เฮ้ย ไอ พี Serve นะครับ เซิร์ฟเวอร์ผมตอนแรกก็มีเยอะมากๆนะครับ ยี่สิบสามสิบ อันนะครับ แต่ว่าล้างเครื่องไปมันก็หมดจอยนะครับ เพราะว่า มันโหลดพวกลิงก์อัพลิงก์ใต้คลิปพวกนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้องเลยลบทิ้งนะครับ เฮ้ย ได้เจอนักแคสเกมนะคะ ชื่อดังนะครับ นี่ skin เหมือนผมเลยนะครับ อันนี้ก็ skin เหมือนผมนะครับ นี่นะครับ ว้าว skin เหมือนผมอะ ทำได้ไงครับ อ้า เฮ้ย นี่นะครับ โอ้ โอเค เขาว่าใครดูคลิปนี้ช่วยโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ให้ผมด้วยนะครับ เขาว่าใครอยากได้ เอ้ย กดผิด เขาว่าใครอยากได้นะครับ ก็จะทิ้งไว้ใต้ คลิป นะครับ ว้าโอเค อ่าอันนี้มันคืออะไร อ่า โอเคมันมีบันไดขึ้นอยู่ นะครับ อ๋อโอ้ เอออันนี้มันเข้าไปในด่านนี้นะครับ วันนี้ผมก็เดี๋ยวไปอยู่ตรงหน้ามินิเกมแล้วก็บอกลานะครับ นั่นนะมินิ เดี๋ยวบอก หา เฟิร์บ อันนี้ไงหน้ามินิ ตรงเดิมตรงเดิม วันนี้ก็มาลากันแค่ เท่านี้นะครับ ขอจบแบบอย่างสวัสดีภาพนะครับ